สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้กับกิติมาสาบ้านดอนจะมารีวิวงัวงัวงัวสูงให้เบิ่งค่ะ สูงมากร้อยหกสิบอันนี้ลูกลูกตัวแรก ลูกตัวแรก ลูกตัวแรกก็สูงกับซ้ำซ้ำแม่เลยนะสูงขนาดได้เลยผู้ใดสูงร้อยหกสิบมีท้องสามเดือนลูกนะขนาดลูกยังมีท้องอยู่ได้ปีปีกว่าแม่นี่ก็มีท้องหกเดือนสูงยาว สูงใหญ่ ปานช้างน้อยพอแล้วปานช้างน้อยพอแล้วนี่เอาออกมาออกมาออกมากินหญ้าออกมาตุ้ยตุ้ยตุ้ยออกมาพี่ตุ้ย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 ซื้อตุ้ยอยู่สันตัวแม่หันซื้อจอยหักบ่จอยได้เนาะคุณใหญ่มากไม่จ่อย
มีเลย
ตุ้ยตุ้ยเดี๋ยวนะตุ้ยตุ้ยเดี๋ยวนะหูหูกับหน้าเท่ากันเลย
อืม
หูกับหน้าตุ้ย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 โอ้ยหูขนาดใดหูขนาดบ่ได้อันบ่ได้มีเสือกผูกได้หันหูแท้ตุ้ยนะ
น้ำโอ้ยหญ้าให้งัวกิน
สูงยาวเขาดี สูงใหญ่
โอ้เป็นข้างๆ
เออข้างขางนี่ยันสองเมตรตัวยาวนี่ความยาวนี่สองเมตรกว่าติ <laughs> ความยาวสองเมตร ความสูงร้อยหกสิบ
เลี้ยงวัวใหญ่ได้เงินค่ะ
เลี้ยงวัวใหญ่ สนใจเลี้ยงวัวใหญ่
วัวน้อยแบบเขาหลอมเขาแหลม
ฝนก็ตกปลาปลายละ เปาะปลายละ ฝนตกแห้งคือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตกแห้งเมื่อวานนี้ อยู่ในท้องเนี่ย ท้อง ท้องหกเดือน
อันลูกก็มี
มีลูก เอส เค สี่สามสามมาสั่น ผสม เอส เค สี่สามสาม ในท้องนะ พ่อพันธุ์มันอันดับสีแดงๆเลย เอส เค สี่สามสาม ตัวลูกเขาก็มีนะมีลูกแต่หา ธรรมดา
อืม
ตัวนี้ก็มีลูก สี่ตัวผู้ได้แหละได้ออกมาน่ะได้สี่ตัวผู้ได้
อืม
กินหญ้าเก่งขนาดผู้ใดสองตัวสองแม่ลูกนี่กินหญ้าเก่งขนาดเลย
ผมเลยอาว่า ผมเลยอาว่าผมไป
กินเอากินเอา อันนี้ก็แม่แม่จอยอันนี้อันนี้ก็อันลูกตุ้ยอันนี้นะกินหญ้าขนาดเลยโห กินอย่างมามัน
บ่ได้แทงเข้าเอาอันนี้ส่วนเอาเลย
เออ
แล้วว่าแทน
ยานมันเจ็บบ่
แล้วไปวัดแทนแทงอ่ะที่พ่อเริ่มมาลายไทยอ่ะพอเลย
ยานเจ็บ ยานเจ็บนะ
ทำเป่าบอลไฟนะ
วันนี้กับ
มันหูอยู่ก็เลยบ่แทงเข้าให้
อืม
เพราะว่าเอาปลาไปใส่ก็อยู่หันเนาะหูหลายพูดอะ สูงขนาดแล้วพอ
ตอนนั้นเวลาเอาไปล่างสามเรื่องทำในทางดู
สูง
อืม
สบายแล้วกินอยู่เฮือนล่ะ
อืม
เจ้าของอัน เกี่ยมให้กิน
แต่ที่ผมซื้อแรกๆอ่ะงัวตัวนั้นผมจะเลี้ยง
เต็มหญ้าเนี่ย กินกินหญ้าอยู่เฮือนแล้วก็เอาไปกินอันหิมทางอีก วันนี้ก็บ่ได้ใส่เสื้ออีกโหขนาดเลยพูดดิ
อ่า
บางรถบากินหญ้า
โอ้ยงัวนี่หันปกติมันโห
บุยบุย
มันบ่เป็นได้นี้
เอออันนี้มันหูขนาดได้นี่
มันหากินทำใบก็ย้อยอันนี้ปลากล้วยเนาะ
อันนี้มันหูกินได้เบิด เจ้าของเกี่ยวอย่างมาให้กินกินได้เบิด
อืม
นะ
ปานกล้วย
ยำไปบ้วยเฮ้ยพุ่นนะ ดิ
กินปานกล้วย
อืม ก็บอกมันตัวใหญ่พุ่นเด้
เออ กล้วยเขาเกี่ยวแบบนี้แหละมากินก็
กินหญ้า
เปลือกข้างหยางเขา อัน แปลว่ากินตามใบก็ย้อนเอาเลยไปสู่เลย
อืม
อ๋อ
อันนี้กินได้เบิดพุ่นเด้
ผู้จะว่า
โอ้
หายตัวอันนี้ย้ายกันกิน ของเราของตัวใหญ่เขาอย่างนี้
ยำใบบ๊วย ยำบุยบุยอันนั้นอันนั้นบ่อันนะ อันที่อันแขนตะลอนตะแลนนะเกลือและ
ให้มันเลีย
แขนตะลอนตะแลนนะ
เลียแล้ว
แขนอยู่เทิงหัวติ
เลียเลยกินห้ามหมดโอ้อันกินอัน
โอ้เลียแล้วก็กินหญ้า
กินหญ้ากินน้ำกินน้ำ
อืม
มันที่เลียนี่แหละกล้วยเขาอีจ้าแต่ให้เลียนี่แหละ
เลียอันเกลือแล้วนี่บ่
อืม ซื้อมาเอามาแกนนะแบบ
เออ
เลียมันเค็มเลย
เลียเกลือแล้ว ฮู้แท้ๆบ่ได้อันมีเสือกเลยให้เลาะหิมทางกะย่างไปเลยว่าซั่นแต่หากฮู้จักคนแพงบ่เว้านำก็ย่างนำก้นต่อยๆนะแบบว่าบ่ได้อันดื้อๆนะแบบว่าบ่ได้ส่วนคนนะฮู้จักเจ้าของฮู้จักฮู้จักเลี้ยงอันมันลึงเจ้าของเจ้าของเว้านำรถไปนำก้นแลบัดนี้ก็บ่ดื้อบ่หยังอะบ่มีเสือกก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าถ้าคนอื่นน่ะย้านมันมันซนนะบ่แม่นเจ้าของน่ะอ่ากินลงไปกินลงไปกินหญ้าเบิดนี้ไปเลาะอีกอ่ะอิ่มเลยเมื่อวานนี้ฝนตกวานอันบ่ได้กินหญ้าฝนตกรถบ่อิ่มว่าบ่ว่าบ่อิ่มบ่ได้เอาไปฝนตกวานนี้บ่อิ่มหญ้าบ่อิ่มซั่นโอ้พูดน่ะยำบ่อยๆพูดดิกินส้มใหญ่ดีนะกินส้มล้างใหญ่หั่นนะเออยังไปบ้วยยำไปบ้วยเบิ่งงัวใหญ่ติใหญ่ขนาดวะซ้ำช้างพุ่นแหละสูงใหญ่สูงร้อยห้าสิบตัวนี้สูงร้อยหกสิบตัวนี้ลูกตัวแรกอ่ะสันอยู่ในท้องลูกตัวที่สองถ้าเอาเบิ่งอันมันกินหญ้านะซอมันกินหญ้าพวดๆเลยกินหญ้าธรรมชาติบ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้กินอันกินห้ำนะกินธรรมชาติมันก็ใหญ่กินเลี้ยงธรรมชาติไม่เปลืองงบเท่าไหร่ อ้าวกินพากันกิน กินแล้วก็นอนเคี้ยวเอื้องเลย ตอนบ่ายก็ออกไปข้างนอกออกไปเล็มหญ้า ให้ชมบรรยากาศ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า